ครับเรามาชมทักษะของน้องทีนะฮะเด็กชายธีรศิลป์มีธรรม อยู่แปดขวบนะฮะสังกัด Big M Academy อำเภอ ม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะตอนนี้น้องศึกษาอยู่โรงเรียนม่วงสามสิบอำนวยปัญญา
หันกลับมาหันกลับมา
นะเรามาชมมาเชียร์มาให้กำลังแรงใจน้องทีนะฮะทักษะการเดาะลูกฟุตบอล วันนี้จะเห็นว่าการถ่ายลูกฟุตบอลการ balance ตัวการทรงตัวนะฮะ ของน้องทำได้ดีมากนะฮะการถ่ายลูกฟุตบอลจากซ้ายไปขวานะฮะการทรงตัวการ balance ตัวเองนะฮะสายตาจับจ้องนะฮะนี่ก็คือทักษะของน้องทีนะฮะวัยแปดขวบ ตอนนี้ศึกษาอยู่โรงเรียนม่วงสามสิบอำนวยปัญญานะฮะก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องนะฮะช่วงหนูขอโชว์วันนี้น้องโชว์ ทักษะทั้งหมดสามรายการนะฮะ
วัยแปดขวบนะครับวัยแปดขวบนะครับ เอ็มอะคาเดมี่
ครับมาชมทักษะการเดาะลูกฟุตบอลด้วยเข่านะฮะ จะเห็นว่าการทรงตัวนะฮะการเดาะลูกฟุตบอลตีเข่าไปเรื่อยๆนะฮะนี่ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งของ กีฬาฟุตบอลนะฮะการที่เราจะไปเล่นในภาคสนามก็จะมี จังหวะการตีเข่านะฮะการชงบอลด้วยเข่านะฮะของน้องทีก็ถือว่าสุดยอดมากนะฮะ หนุ่มน้อยวัยแปดขวบเท่านั้นเองนะฮะทักษะและเบสิกไม่ธรรมดานะฮะตอนนี้สังกัดอยู่ Big M Academy อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะช่วงหนูขอโชว์วันนี้ ภารกิจพิชิตฝันน้องจะทำได้หรือเปล่านะฮะขอเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องทีนะฮะ เด็กชายธีรศิลป์มีธรรมอายุแปดขวบนะฮะอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเองน้องธีรศิลป์ นี่นะฮะก็คือทักษะการเดาะลูกฟุตบอลด้วยเข่านะฮะ นี่มาโชว์เต็มที่นะฮะรายการดาวยิงไทยแลนด์เราจัดให้เต็มที่นะฮะสามนาทีกว่านะฮะ น้องธีรศิลป์มีธรรมนะฮะหรือน้องที ครับมาชมทักษะการเดาะลูกฟุตบอลความสูงสามสิบเซนนะฮะใช้เวลาหกสิบวินาที ตอนนี้เราจับได้ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบครั้งนะฮะต่อหกสิบวินาทีทักษะการเดาะลูกฟุตบอลของน้องที ไม่ธรรมดานะฮะหนุ่มน้อยคนนี้นะฮะจากอำเภอม่วงสามสิบ อนาคตไกลเด็กคนนี้นะฮะความใฝ่ฝันอยากติด ทีมชาติไทยนะฮะก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องทีนะฮะฝึกทักษะเบสิก ทักษะกีฬาฟุตบอลต่อไปนะฮะตอนนี้สังกัดที่ Big M Academy นะฮะคุณพ่อเป็นสตาฟโค้ชและฝึกสอนให้ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องทีนะฮะภารกิจพิชิตฝันวันนี้ ถ้าหนูผ่านนะฮะรายการดาวยิงไทยแลนด์ส่งชุดดาวยิง